อ่าก็หวัดดีเมี่ยงนะ ก็หวัดดีเพื่อนๆกิลโออาร์ด้วย วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของ บิเทพประจำกิลโออาร์เลยนะสำหรับเมี่ยงนะ อ่ายังไงก็ เนยก็ขอให้เมี่ยงมีความสุขมากๆนะ ในวันคล้ายวันเกิดอ่ะอ่าวันเกิดวันเกิดเมี่ยงเนยก็ไม่มีอะไรจะให้เนาะมีแต่หัวใจที่ให้ไปแล้วกันนะ ว่าว่า เอ่อยังไงก็ ดีใจอ่ะที่ได้รู้จักกันนะถึงว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ไปเล่นด้วยกันเท่าไหร่เพราะว่าตัวเนิร์ดเองเนิร์ดก็จะมา on แค่ช่วงวัน war แต่ถ้าเกิดไม่ war เนิร์ดก็อาจจะไปนั่งแชทอยู่ตามประสา ใช่ปะ คนไม่มีใครต่อให้อยู่ในสถานะอะไรมันก็ไม่สำคัญใช่ปะเมี่ยงฮะ เธอนอกใจเราตลอดเลยเข้าใจปะ เออยังไงก็มีความสุขมากๆนะยังไงก็ เล่นเกมให้สนุกแล้วกันก็อย่าไปเครียดมากนะกันนะโอเคปะ แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆกิลกิลโออาร์ด้วยนะคะสำหรับกิลออริจิ original ใช่ป่ะเออ นำทีมโดยทีมงานเอาจริงดิ ก็ ยังไงก็วอก็อย่าเครียดกันมากนะคะเดี๋ยวนั่งเล่นเกมอยู่ดีๆเส้นเลือดในสมองแตกตายนี้มันจะหนักนะคะเข้าใจป่ะยังไงก็วอเล่นแบบมี limit แล้วกันว่าจบวอก็ยังไงก็เพื่อนกันเหมือนเดิมนะคะถึงกิวจะแตกบ้านจะแตกยังไงเพื่อนก็คงไม่แตกใช่ป่ะ อ่าถ้าเกิดอย่างอื่นแตกก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดกับเมี่ยงด้วยแล้วกันนะยังไงก็ ไปละ bye bye ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเดี๋ยวยังไงก็ให้เมี่ยงฟังเพลงนี้เลยแล้วกันเนาะฝากเพลงนี้ให้
ใน วันที่เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉันคงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพา ให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ฉันขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกาย ดูแล ตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ ดี ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี โลกที่หมุนเวียนเปลี่ยนผันและตัวของฉันไม่อาจอยู่เคียงข้างเธออย่างนี้ฉันอยากจะขอเมื่อไม่มีฉันดูแล ตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดียังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ให้เธอโปรดจงโชคดี
อ๋อ ก็เมี่ยงเพลงก็จบไปแล้วนะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากบอกว่า เมื่อไหร่จะเลิกอ้วน จุ๊บจุ๊บ